โยเกิร์ต มากินกับแม่
เพลงอะไร อันไหนเอิมโอ้โหกินเป็นเหรอคะ อ้ำอร่อยไหมคะ เป็นไงคะอุ้ย
โอ้ ว้าว
เป็นไงคะเป็นไงคะ
แม่จ๋าดูตอนนี้
เป็นไงคะพี่ทานอะไรครับ ไส้กรอกเหรอลูก ไหนกินไส้กรอกให้ป้าป้าดูหน่อยสิคะ โอ้โห อ้ำ อร่อยไหมคะ ไม่พูดไม่จา อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ โอเคไหมโอเคไหม โอเคไหม นี่แน่ <laughs>
อย่าดูนะอย่าดูนะ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะอ่ะป๊าป๊ารอดูค่ะ
อย่าดูนะอย่าดูนะ
อิงออนดูนะดูพี่อิดนะอิงออนดูนะ อ้ำโอ้โห